สวัสดีครับแฟนๆ Superbike นะครับ วันนี้เรากลับมารีวิวหมวกกันน็อกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับหมวกกันน็อก ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง ID Helmet นะครับเพิ่งเปิดตัวกันไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่ามีหมวกกันน็อกเนี่ยเปิดไปหลายรุ่น แต่ที่ เรียกได้ว่าทางเราเองเนี่ยมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใบนี้เนี่ยมันควรที่จะแบบเอามารีวิวนะเอามาพูดนะเอามาบอกสำหรับ สาวก biker ทุกๆคนนะที่กำลังมองหาหมวกกันน็อก ใบใหม่นะครับรวมไปถึงเป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยที่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับนั่นคือ ECE 2206 นั่นเองนะครับหมวกกันน็อกใบนี้ก็ได้มาด้วยนะครับและแน่นอนใบนี้ผมต้องบอกราคาก่อนเลยนะว่าว้าวแน่นอนกับราคา 2,590 บาทเท่านั้นนะครับกับมาตรฐานสากลที่ได้มา เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าหมวกกันน็อกใบนี้เนี่ย มีลูกเล่นอะไรบ้าง มีลวดลายแล้วก็มีฟังก์ชันจุดเด่นตรงไหนนะครับของตัวหมวกเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เรามาพูดถึงภายนอกนะของหมวกกันน็อกใบนี้นะครับที่ลักษณะหมวกกันน็อกใบนี้เนี่ยคือหมวกกันน็อกแบบ full face นะครับ full face ตรงนี้เนี่ยก็คือหมวกกันน็อกที่คลุมทั้งหัวเลย ใบนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้น ผ่านมาตรฐาน ECE 2206 รวมไปถึงมาตรฐานมก.นะอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ยนะครับใบนี้ทดสอบผ่านหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าโรงงาน ID Helmet เองนะครับมีห้องทดสอบหมวกกันน็อกนะครับที่ได้มาตรฐาน ECE 2206 ไปจนถึงมาตรฐาน FIM Homologation เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าหมวกกันน็อกที่นักแข่ง MotoGP World Superbike แข่งกันทั่วโลกเนี่ยนะครับเป็นรายการระดับโลกเนี่ยก็สามารถที่จะมาทดสอบตัวหมวกเนี่ยได้ที่ห้องทดลองที่ทาง ID Helmet เนี่ยมีและแน่นอนครับเมื่อเขามีแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะผลิตหมวกให้ได้ตามมาตรฐาน ผมต้องบอกก่อนเลยว่าใบนี้ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับซื้อได้เลยคุ้มค่ามากๆกับราคาที่ผมกล่าวไปข้างต้น 2,590 บาท เรากลับมาดูกันที่ภายนอกใบนี้นะครับด้วยความที่เป็น ลวดลายนะครับใบนี้คือลาย matte black นะครับเป็น nine tail คือจิ้งจอกเก้าหาง แน่นอนครับความเป็นจิ้งจอกนะหากินตอนกลางคืนนะครับตัวนี้มีลูกเล่นนะโดยที่เส้นตรงนี้ครับเส้นขาวๆที่ผมจะชี้เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะเรืองแสงได้นะครับต้องบอกเลยว่า Glow in the Dark ดูสวย และยิ่งขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ยตัวหมวกจะมีเอฟเฟกต์มีการเรืองแสงขึ้นมาเนี่ยทำให้ตัวหมวกเนี่ยมีความน่าสนใจสวยทั้งกลางวันและกลางคืน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นลวดลายที่ผมบอกว่ามันเป็นจุดเด่นของใบนี้ที่ทางเราเองเนี่ยได้หยิบออกมารีวิวให้ทุกคนเพราะว่าเอาง่ายๆต้องบอกเลยว่าหมวกเรืองแสงได้ ต่อมาเรามาพูดถึงรูปทรงกันหน่อยนะครับด้วยความที่มันเป็นหมวกสไตล์ racing นี่ครับทาง ID Helmet เองก็ได้มีการออกแบบเจ้า Zero มีสปอยเลอร์ด้านหลังแน่นอนครับหมวกที่มีสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยจะเหมือนการสร้าง aerodynamic นะทำให้ตัวหมวกเนี่ยเมื่ออยู่ในความเร็วสูงๆตัวหมวกเนี่ยก็จะนิ่งมีส่วนช่วยไม่มากก็น้อยนี่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับจะหมวกถูกหมวกแพงการดีไซน์ที่มีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์มาเนี่ยจะทำให้ตัวหมวกเนี่ยมีความนิ่งและความเสถียรมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยเวลาใส่พอหมวกมันไม่ส่ายหัวไม่ส่ายทำให้เราสามารถมองถนนมองสภาพแวดล้อมนะครับเวลาความเร็วสูงๆเนี่ยได้นิ่งมากยิ่งขึ้นไม่ปวดตาไม่ปวดหัวตรงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่จะทำให้ผู้ขี่เนี่ยใส่แล้วมันสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเรามาพูดถึงการระบายอากาศกันบ้าง แน่นอนครับประเทศไทย นะอุณหภูมิร้อนๆแบบนี้นะครับจุดระบายอากาศอย่างแรกเลยนะครับด้านหน้าตรงคางเป็นรูระบายอากาศนะครับเป็นช่องระบายอากาศมีกลไกนะสามารถเปิดปิดได้ นะครับเวลาใส่ถุงมือใหญ่ๆนะครับหรือการเปิดปิดเนี่ยก็ทำได้ง่ายเลยนะครับกลไกตรงนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีรวมไปถึงด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนต้องเรียกว่ากลางศีรษะนะครับเลยหน้าผากมาหน่อยนึงก็เป็นจุดที่เวลาเราหมอบนะครับหรือเวลาเราขับรถเนี่ยจะเป็นจุดที่รับลมปะทะลมเข้ามาทำให้มวลอากาศเย็นข้างนอกเนี่ยเข้ามาระบายอากาศภายในหมวกนะครับและไหลเวียนออกด้านหลังด้านหลังเองก็มีช่องระบายอากาศด้วยอีก2ช่องเท่ากับว่ามีรูรับเข้า2ระบายอากาศ2จะทำให้อุณหภูมิในตัวหมวกเนี่ยเย็นนะครับและทำให้ใส่หมวกได้นานมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยเลย ต่อมาเรามาพูดถึงวัสดุตัวหมวกกันบ้างดีกว่าตัวหมวกเนี่ยนะครับเป็นวัสดุที่เป็นเทคโนโลยี SIRT นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ทาง ID Helmet เนี่ยนำมาใช้อยู่ในหมวกหลายๆรุ่นนะครับด้วยความที่มีความแข็งแรงความทนทานรองรับแรงกระแทกได้นะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบมาหลายๆร้อยครั้งหลายๆพันครั้งนะครับดีไม่ดีเนี่ยการทดสอบตรงนี้เนี่ยก็มีเป็นหมื่นครั้งนะครับตรงนี้แหละนะจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักที่จะมาเพิ่มความปลอดภัยให้สำหรับคนที่เลือกใส่หมวกใบนี้คนที่เลือกใส่หมวกใบนี้ก็จะมั่นใจได้นะครับกับเทคโนโลยี SIRT ตรงนี้ด้วย ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันนะต้องบอกว่ามันเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับหรือบางคนต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสาย racing เนี่ยต้องชอบแน่ๆสิ่งแรกเลยคือความสวยงามนั่นคือชิลที่ให้มานะครับมีการเคลือบประหลอดตัววัสดุตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นโพลีคาร์บอเนตชิลพวกนี้จะผ่านการทดสอบการกระแทกการถูกบิดแรงกระแทกทุกสภาพอากาศแน่นอนว่าความปลอดภัยของตัวโพลีคาร์บอเนตตัวนี้เนี่ยแข็งแรงทนทานแล้วก็ยืดหยุ่นได้มากนะครับตรงนี้ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับมองเห็นได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน เรามาพูดถึงตัว กลไกกันอีกเล็กน้อย ตัว shield นะครับเป็นกลไกแบบ two rate ยึดกับสปริงเป็นกลไกการยึดตัว shield เข้ากับตัวหมวก ใช้งานง่ายนะแล้วก็มีการทดสอบการเปิดปิดเนี่ยในห้องทดสอบเนี่ยเป็นพันๆครั้งนะครับว่ามันสามารถมีความแข็งแรงมีความทนทานต่อการเปิดปิดนะครับรวมไปถึงการเปิดปิด shield เนี่ยก็จะมีตัวเขี้ยว นะครับใช้งานได้ง่ายนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย service นะครับถอด shield ไปล้างง่ายๆนะก็มีกลไกตัว two rate เนี่ยทำให้การถอด shield นะการยึด shield เนี่ยง่ายแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยตรงนี้รวมไปถึงลูกเล่นอีกอันนึง ด้านข้าง shield สังเกตได้อยู่ตรงประมาณ กลไกของตัว shield หรือช่วงขมับของเรา จะมีตัว Shark Fin Diffuser จะอยู่ปลาย shield ก็มีส่วนช่วยการลำเลียงอากาศ มันจะเหมือนตัว winglet รถที่มันถูกงอกมาจากพวกรถแข่งต่างๆนะจะมาช่วยลำเลียงอากาศสร้างความเสถียรของตัวหมวกนะเวลาความเร็วสูงๆ อีกส่วนหนึ่งเลยนะแผ่นปิดใต้คาง เป็นแผ่นตัวผ้านุ่มๆนะครับปิดใต้คาง คุณสมบัติของมันเนี่ยจะป้องกันไม่ให้ตัวลมเนี่ยหวนขึ้นมา มีโอกาสทำให้เกิดฝ้าได้ ฝ้าใน shield ด้านในเวลาขับขี่เนี่ยเราไม่สามารถเช็ด shield ด้านในได้อยู่แล้วนะครับอีกอันหนึงก็คือตัวนวมด้านหลังตรงคอ นะครับ ตัวนวมด้านหลังตรงคอเนี่ยก็จะมาปิดอยู่ช่วงท้ายทอยตรงนี้ก็เสริมเข้ามาด้วย ข้อดีตรงนี้เลยทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ ทั้งชิ้นใต้คางแล้วก็หลังท้ายทอยเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกได้เวลาใส่นั้นคือ ความเงียบในหมวกเวลาใส่แล้วรู้สึกว่าหมวกใบนี้เนี่ยขับความเร็วสูงๆเนี่ยมันเงียบทำให้เวลาขี่เนี่ยมันรู้สึกแบบไม่รำคาญ แต่ก็ยังได้ยินเสียงข้างนอกอยู่ มันไม่ได้เงียบแบบ 100%นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน มันจะช่วยให้การขับขี่เนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ตัวลมเองก็ไม่ได้เข้าหวนเข้าไปในตัวหมวกเยอะ อากาศขึ้นมาทำให้เกิดฝ้า แล้วก็อาจจะเกิดการส่ายของตัวหมวกได้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะที่ทาง ID Helmet เนี่ยมองเห็นนะแล้วก็ทำการบ้านออกมาตอบโจทย์สาย racing เราพูดถึงไอ้ตัว 2 ส่วนตรงนี้นะครับที่ผมบอกไปมีหนึ่งอย่างเลยที่เป็นลูกเล่นนะครับที่อยู่ตรงนวมท้ายทอยด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นแถบ reflect แถบสะท้อนแสงนะครับจะสะท้อนแสงก็ต่อเมื่อมีตัวแสงเนี่ยมากระทบจะมองเห็นได้ง่าย เราใส่หมวกตัวนี้อยู่ มันสามารถที่จะ reflect สะท้อนแสงให้เป็นสัญญาณหรือทำให้รถที่อยู่ข้างหลังเนี่ยรับรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้นะ สามารถมองเห็นได้ง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นเลย ที่ทำให้หมวกตัวนี้ในภายนอกนะที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยมันสามารถที่จะเรืองแสงได้นะ glow in the dark นะแล้วก็ reflect ได้ ทั้งสะท้อนแสงได้ทั้งเรืองแสงได้ มันเป็นลูกเล่นที่ถ้าคุณจ่าย 2,590 บาท คุณได้ฟังก์ชันพวกนี้ไปทั้งหมดเลย ถ้าเลือกซื้อใบนี้ลายนี้นะ เพราะลายอื่นไม่ได้เรืองแสงด้วยนะครับผมบอกเลยคุณสมบัติพิเศษที่มาพูดถึงลายนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจเลย เรามาพูดถึงตัว grip lock กันบ้าง ตัว ล็อกกระชับนะตัวนี้เป็นแบบ grip lock นะเป็นแบบ slide bar นะมีระดับนะความกระชับเนี่ยถึง 10 ระดับเลยกลไกมันก็เป็นเหมือนฟันเฟือง 10 ระดับนะครับเราเลือกไซส์แล้วไซส์ L แต่เราอยากจะให้เข้าไปอีกเราก็สามารถรูดตัวนี้เข้าไปอีกนะหรือ oversize นิดหน่อยแล้วก็คลายออกมานิดนึงตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าทำการบ้านมาดีแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยความที่มันเป็น slide bar แล้วก็ตัวเนื้อเหล็กเนี่ยเป็นแบบ stainless steel เนี่ยนะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ตอบโจทย์เลยแล้วก็แข็งแรงทนทานนะข้อดีของตัว slide bar ตรงนี้นะครับเรามาพูดถึงภายในกันบ้างนะว่ามีอะไรบ้างสิ่งแรกเลยนะที่ผมจะบอกเลยนั่นก็คือตัวนี้มี Sun Visor นะครับมีแว่นกันแดดภายในตัวมีการ built in นะแล้วก็มีการทำกลไกเนี่ยนะครับใช้งานแบบง่ายๆนะฮะกลไกอยู่ทางฝั่งทางด้านซ้ายของตัวหมวกแล้วก็สามารถใช้นิ้วโป้งเนี่ยนะฮะเปิดปิดตัวชิลได้แบบง่ายๆสบายๆตัวหมวกตัวแว่นเนี่ยก็เข้ามาทำหน้าที่ของมันกันแดดขี่รถย้อนแสงเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างรวมไปถึงตัววัสดุที่เป็นแบบโพลีคาร์บอเนตเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกับตัวชิลด้านหน้าแล้วก็สามารถที่จะป้องกันรังสี UV เนี่ยได้อีก 99% ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจเลย เรามาพูดถึงตัวโฟมข้างในกันบ้างดีกว่าแน่นอนครับการผ่าน ECE 2206 เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายตัวโฟมตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า EPS High Density นะครับตัวนี้จะมีความหนาเป็นพิเศษเพราะว่า ECE 2206 เนี่ยมีการทดสอบแบบเจาะกระแทกมุมเฉียงเข้ามาทำให้ตัวหมวกเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดเดียวแต่จะมีความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้นมันสามารถที่จะซับแรงกระแทกเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดการกระแทกเนี่ยจะทำให้ศีรษะของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมถ้าผ่าน ECE 2206 และที่สำคัญเนี่ยทาง ID Helmet เองด้วยความที่มีโรงงานอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมครับเรามี R&D นะเรามีทีมพัฒนาอยู่ในประเทศไทย ผมคิดว่าอันนี้ตอบโจทย์นะเหมาะสำหรับหัวคนไทยนะหัวคนเอเชียเป็น Asian fit นะออกแบบมาเหมาะสำหรับหัวคนเอเชียเลยตอบโจทย์คนไทยแน่นอนอีกอย่างหนึ่งเลยที่ต้องพูดถึงเลยนั่นคือตัวผ้าตัวนวมที่จะมาเพิ่มความนุ่มความสบายนะครับหมวกรุ่น Zero ใบนี้เนี่ยอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าตัวผ้าเองนะมีการออกแบบแบบ 3D Cutting การตัดเย็บแบบ3มิติเพื่อที่จะรองรับกับสรีระนะรูปทรงหัวของ biker ทุกๆคนออกแบบการไหลเวียนอากาศภายในหมวกทำให้หมวกเนี่ยเวลาใส่แล้วมันรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นใส่ง่ายมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเองตัวผ้าเองที่เป็นแบบ Drytex เนี่ยมันก็ระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วนะแล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายด้วยตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยต่อมานะครับเรามาพูดถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันช่องใส่ตัวบลูทูธนะมีการเว้าตัวลำโพงเข้าไปด้วยทำให้เวลาใส่เนี่ยตัวลำโพงมันก็ไม่ได้มีมาสัมผัสกับตัวหูมันรู้สึกไม่รำคาญการเว้าตัวโฟมเพื่อที่จะใส่ลำโพงตรงหูเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าใส่ได้แบบสบายๆหรือว่าแฟนๆซูเปอร์ไบค์หลายคนที่ซื้อหมวกกันน็อกใบนี้ลองใส่แล้วลองมาคอมเมนต์บอกหน่อยสิว่าใส่ตัวบลูทูธเข้าไปแล้วเนี่ยนะมันโดนหูไหมมันน่ารำคาญไหมลองพิมพ์บอกหน่อยแล้วกัน นะก็ลองดูลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะครับและอีกหนึ่งฟังก์ชันเลยที่ผมจะพูดถึงนั่นคือตัวช่วงขมับออกแบบมาสำหรับคนแบบผมเลยเห็นไหมใส่แว่นสามารถที่จะเอาแว่นใส่เข้าไปได้มีร่องใส่ขาแว่นเหมาะสำหรับ biker นะที่สวมใส่แว่นตาสายตานะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์เลย ทั้งแว่นกันแดดทั้งใส่แว่นสายตาได้ชิลประหลอดขี่สู้แสงแบบสบายๆตัวโฟมตัวนวมตัวผ้าฟังก์ชันต่างๆมาตรฐาน ECE 2206 ผ่านมาตรฐานมก.ใบนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆและที่สำคัญเนี่ยมีไซส์รองรับถึง4ขนาด M L XL XXL สามารถบอกร้านได้เลยว่าการวัดไซส์แล้วเป็นยังไงแบบไหนเพราะผมคิดว่าทางทุกร้านเนี่ยมีทางออกสำหรับคนที่หัวแบบครึ่งครึ่งไซส์จะขึ้นจะลงอะไรเงี้ยครับเขาสามารถแนะนำได้ตัวนี้ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์ สำหรับ feeling นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นหมวกที่ตัวผมเองได้มีโอกาสทดลองใส่นะแล้วก็ได้มีการใส่ทดสอบรถนะอย่างตัว Keeway V302C นะครับที่เป็นรถสไตล์ Cruiser นะฮะแล้วก็อีก2รุ่นนั่นคือตัว CB 650 RE Cut แล้วก็ตัว CBR 650 RE Cut นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการรีวิวหมวกเนี่ยที่ได้ใส่รถหลายสไตล์ทั้ง Naked ทั้งสปอร์ตแล้วก็ตัว Cruiser นะครับแล้ววันเปิดตัวเองผมก็ได้มีโอกาสใส่ขี่ตัว Royal Enfield ด้วยเป็นรถที่แบบหลากหลายสไตล์มากนะแต่ใส่หมวกใบเดียวนะ feeling นี้ผมต้องพูดเลยว่าตัวหมวกกันน็อกเองมีความกระชับด้วยความที่มันเป็น Asian Fit ใส่แล้วเนี่ยมีความกระชับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยคือมุมมองของผู้ขี่เนี่ยเวลาชำเลืองหางตาเนี่ยตัวชิวมีความกว้างขี่ช่วงเย็นๆแสงกำลังจะหมดตัวชิวนี่ทำงานได้ดีเลยช่วงที่แสงจะหมดและช่วงที่มืดเนี่ยสามารถใส่ขับขี่ได้แบบสบายตามากตรงนี้ก็ถือว่าโอเคพูดถึงการใส่ขับขี่ที่ใส่ได้นานที่สุดเลยนั่นคือใส่ทดสอบตัวรถ Keeway V302C เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาใส่ขับขี่แล้วเนี่ยลมปะทะรถ cruiser จะเห็นผลมากๆเลยช่วงที่ลมปะทะตัวหมวกนะตัวหมวกเองมีความนิ่งนะครับและมีความเงียบอาจจะด้วยเรื่องของตัวแผ่นกันลมใต้คางแล้วก็แผ่นกันลมตรงช่วงท้ายทอยจะทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยสภาพแวดล้อมรอบๆเนี่ยได้ยินเสียงน้อยลงนะครับมันก็ไม่ได้เงียบถึงแบบ 100% มันจะรู้สึกได้ว่าใส่แล้วมันรู้สึกเงียบนะแล้วก็มีสติการขับขี่เนี่ยมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนที่ช่วยให้เรา joy กับการขับขี่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น feeling คร่าวๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสใส่ทดสอบรถนะครับแล้วก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้มาลองใส่ดูนะว่า feeling ที่คุณใส่กับผมใส่เหมือนกันหรือเปล่าลองไปใส่ดูครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงผมก็ต้องขอฝากตัวหมวกกันน็อกใบนี้ด้วยนะครับ ID Zero Helmet เป็นหมวกกันน็อกต้องบอกก่อนเลยว่าลวดลายที่แบบออกมาจากโรงงานแบบสวยทุกลายเลยนะครับมีลายพญาครุฑมีข้างๆผมนี่เลยนะจิ้งจอกเก้าหางมีอีกลายหนึ่งเป็นลายเทนงูรวมไปถึงสีพื้นด้วยที่มีจำหน่ายนะครับก็ ต้องบอกนะว่าลวดลายพวกนี้ก็จะมีทั้งสีเงาทั้งสีด้านนะครับ ถือว่าเป็นหมวกกันน็อกที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ทั้งมาตรฐานที่ให้มานะระดับสากลเลยอย่าง ECE 2206 และผ่านมาตรฐานประเทศไทยอย่างมก.เองด้วย ผมคิดว่าหลายๆ คนถ้ามองไปเนี่ยเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมประเทศไทยแล้วด้วย ECE 2206 นะครับ และผู้ผลิตเองเนี่ยก็มีห้องทดสอบที่สามารถทดสอบตัวหมวกได้ถึงเกรด FIM Homologation เนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดของหมวกกันน็อกที่ใช้ขับขี่และได้การรับรอง หมวกใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผ่านห้องทดสอบตรงนั้นมานะมาจำหน่ายทำให้ผมถึงกล้าการันตีเลยถึงความคุ้มค่าที่จ่ายเพียง 2,590 บาทเนี่ยได้มาตรฐาน ได้ลวดลาย ได้ความเรืองแสง ความ reflect ได้ชิวประหลอด ได้นวมที่เป็นแบบ Asian fit เหมาะสำหรับคนเอเชีย ถึงบอกว่าหมวกใบนี้คุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับใครที่กำลังมองหาหมวกกันน็อกมาเป็นราคาที่แบบเอื้อมถึงได้ คุ้มค่าคุ้มราคาและมีคุณภาพ ยังไงผมก็ต้องขอฝากหมวกใบนี้เนี่ยไว้พิจารณาเลย ถือว่าเป็นหมวกกันน็อกระดับต้นๆสำหรับมือใหม่ biker ที่กำลังมองหาหมวกกันน็อกนะ ไว้ขี่ออกทริป ไว้ขี่ในสนาม ไว้ขี่ touring หรือขี่ชิลๆเล่นในเมืองเนี่ยใบนี้ก็ออกแบบมาแบบตอบโจทย์เลยนะ ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยจะมีหมวกกันน็อกรุ่นไหนใบไหนนะครับจากทาง ID Helmet เนี่ยมาให้เรารีวิวมาเจาะลึกแบบนี้อีก ยังไงฝากแฟนๆ Superbike เนี่ยติดตามเราด้วยนะครับ ทุกๆช่องทางของเราเลยนะในวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ